วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอนไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงบอกว่ามาจากช่อง JT Movie รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอททูบสามหกศูนย์ ณ ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง ชายนิรนามคนนี้ได้เข้ามากราดยิงข้าวของจนเสียหาย แล้วก็จับผู้คนเป็นตัวประกันทำให้เหล่าตำรวจพื้นที่ใกล้เคียงต้องมาควบคุมสถานการณ์ แต่เนื่องจากมันจับตัวประกันเอาไว้ พวกเขาจึงไม่กล้าบุกเข้าไป ทำได้เพียงเจรจา ผู้กองเลยบอกมอนตี้ว่าไม่ต้องเจรจากับไอ้โรคจิตนี้แล้ว ให้ติดต่อคอบบ้า มอนตี้ก็เลยจำเป็นต้องรับฟังแม้จะไม่เห็นด้วยก็ช่าง ส่วนคนร้ายข้างในมันก็ได้ยิงเด็กหนุ่มคนหนึ่งตายอย่างเลือดเย็น ทั้งทั้งที่ตอนแรกบอกว่าจะปล่อยเขาไป ซึ่งหลังจากที่คอบบ้าได้ยินข่าวนี้เขาก็ไม่รอช้ารีบมาทันที ซึ่งเขาก็เป็นถึงผู้หมวดประจำหน่วยมัจจุราช ที่คนร้ายมักเกรงกลัวเพราะเขามักจับตาย มอนตี้ที่ไม่ค่อยชอบคอบร้ามาแต่ไหนแต่ไร เพราะเขามักลงมือเกินเหตุเลยบอกว่า ผมไม่เห็นด้วยเลยนะ กับการที่พวกเขาเรียกคุณมาที่นี่บอกไว้เลย ซึ่งคอบร้าก็ไม่ได้เถียงอะไรมันเสียเวลา เขาจึงรีบเข้ามาข้างในเพื่อจัดการกับหมอนั่น เมื่อเขาได้เห็นมันเขาก็วิ่งล่อให้มันยิงเขา ซึ่งแน่นอนว่าไม่โดนสักนัด จากนั้นมันก็พร่ำไปเรื่อย เรื่องจะฆ่าคนให้หมด จะสร้างโลกใบใหม่ตามประสาพวกโรคจิต คอบร้าจึงมาใช้วิทยุประชาสัมพันธ์คุยกับมัน เขาบอกว่าไอเดนสังคมแกยิงปืนได้ห่วยมาก จากนั้นก็ขู่จะฆ่ามันแบบที่มันฆ่าเด็กชายคนนั้นอย่างไร้สาเหตุ และพอเห็นหน้ากันซึ่งๆหน้า ทั้งสองก็ข่มขวัญกันและกัน จนในที่สุดคอบร้าก็ใช้มีดขว้างใส่มันก่อนที่จะยิงซ้ำจนมันตาย ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น แทนที่เขาจะได้รับการยกย่อง แต่นักข่าวกลับเข้ามารุมถามเขา ว่าทำไมต้องยิงคนร้ายต้องจับตายด้วย ทุกวันนี้ตำรวจทำตัวเป็นทั้งศาลทั้งลูกขุนเลยหรือ ยังไงซะประชาชนต้องได้รับความคุ้มครองจากกฎหมาย คอบร้าที่ได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับฟิวขาดทันที เขากระชากคอเสื้อนักข่าวคนนี้มาดูศพเด็กหนุ่มที่ตายไป ว่างั้นก็ไปช่วยอธิบายกับครอบครัวเขาด้วยว่าเรื่องมันเป็นมายังไง จากนั้นคอบร้าก็ขับรถคันโปรดรีบกลับมาที่ห้องเพื่อพักผ่อน แต่ทว่าก็มีแก๊งวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ไม่ยอมขยับรถให้เขาจอด เขาก็เลยขับชนมันเบาๆ แน่นอนว่าหมอนี่มันโมโหมากจึงลงมาเคลียร์ แต่ทว่าคอบร้านั้นก็สั่งสอนมันเล่นเอาซะมันไปไม่เป็นเลย ต่อมาเขาก็มากินพิซซ่าพร้อมกับฟังข่าวไปด้วย จนในที่สุดก็ได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนนี้ คนร้ายเจ้าของฉายาคอบมี่ราตรีได้ลงมืออีกครั้งเป็นรายที่สิบหก ในช่วงเวลาแค่เดือนเดียว ซึ่งเหยื่อทุกๆรายสาเหตุการตายก็คล้ายๆกัน พวกมันใช้อาวุธที่ไม่ส่งเสียงดัง ทั้งมีดค้อนแม้กระทั่งขวาน และในคืนเดียวกันนี้ พวกมันก็ได้ลงมืออีกครั้ง โดยมีสาวพนักงานที่เลิกดึกดื่นคนนี้เป็นเป้าหมาย เมื่อเธอรู้ตัวว่ากำลังจะมีภัยอันตรายจึงรีบเข้าไปในรถ แต่ทว่าพวกมันก็ไม่ปล่อยเธอไปอยู่ดี พวกมันได้ใช้ขวานทุบกระจกรถของเธอจนแตก ก่อนที่จะลงมือฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ส่วนพวกตำรวจที่ยังทำอะไรไม่ได้เพราะต้องค่อยๆสืบสวนไปตามกระบวนการ Cobra เลยออกความคิดเห็นกับผู้กองว่างั้นเราก็แพ้เพราะตราบใดที่ยังทำตามกฎไร้สาระโดยฆาตกรไม่ต้องก็มีแต่แพ้กับแพ้แต่ถ้าว่าผู้กองก็ไม่กล้าปล่อยให้เขาลงมือในแบบของเขาอยู่ดีกลัวว่าจเรตำรวจจะเข้ามาตรวจสอบแล้วเล่นงานพวกเขาทำให้ในคืนนี้พวกมันได้ลงมืออีกแบบสบายใจโดยมีเหยื่อสาวรายหนึ่งที่อยู่ใต้อุโมงค์ทางด่วนซึ่งคอมี่ราตรีนั้นไม่ได้มีแค่เพียงผู้ชายยังมีผู้หญิงคนหนึ่งนางมีชื่อว่าสตอร์โดยที่หัวหน้าประจำลัทธิมีฉายาว่าไนท์สเลเชอร์จุดประสงค์ของพวกมันนั่นก็คือฆ่าผู้ที่อ่อนแอต้องการสร้างโลกที่มีแต่ผู้แข็งแกร่ง ซึ่งหลังจากที่พวกมันสังหารหญิงสาวเสร็จก็ได้เห็นรถคันหนึ่งขี่เข้ามามันเป็นรถของนางแบบสาวที่มีชื่อว่าอิงกฤษเมื่อเธอเห็นหน้าสเลเชอร์ที่ดูโหดเหี้ยมมากเกินไปเธอก็ตกใจมากจึงรีบขับหนีไปพวกมันทั้งสองที่รู้ว่าตามไปยังไงก็ไม่ทันก็เลยจำทะเบียนเอาไว้และหลังจากที่ตำรวจพบศพใต้ทางด่วนก็รู้ชัดเจนเลยว่าพวกมันจงใจจะท้าทายจึงเร่งมือสืบหาต่อไปเพื่อจะได้จับพวกมันมาลงโทษ ทางด้านสตอร์ก็ได้กรอกป้ายทะเบียนของอิงกฤษในคอมพิวเตอร์ของตำรวจจนได้รู้ชื่อของเธอและก็ที่ทำงานและที่ทำเช่นนี้ได้เพราะนางมารร้ายคนนี้ก็คือตำรวจนั่นเองณเวลานี้ผู้กองก็เริ่มไม่ไหวแล้วกับพวกฆาตกรโรคจิตนี้เขาจึงสั่งให้ครอบบ้าและก็จากกอนซาเลสเพื่อนสนิทของเขาให้ออกหาข้อมูลของพวกฆาตกรตามคลับบาร์คอบราเลยถามว่าถ้าหากผมเจอมันล่ะผู้กองก็อนุญาตให้ทำในแบบของเขาได้เลยซึ่งมอนตี้นี่ก็ปากจัดเช่นเคยบอกคอบราว่าอย่าฆ่าผิดตัวละกันแต่เมื่อคิดดูดีๆนายไม่สนใจอยู่แล้วนี่จริงไหมซึ่งคอบราก็ยังไม่อยากเถียงอะไรจากนั้นพวกเขาก็ออกทำงานตามคำสั่งนายมีทั้งได้ข้อมูลมาบ้างไม่ได้บ้างก็คงต้องสืบต่อกันไป ส่วนอิงกฤษเธอก็ได้ถ่ายแบบงานของเธอเหมือนทุกๆวันและหลังจากเสร็จงานเธอก็ได้ออกมาพร้อมกับตากล้องที่มีชื่อว่าแดนซึ่งกาดก็คิดจะไปส่งเธอที่รถแต่ถ้าว่าแดนนั้นก็ไม่ให้ไปเดี๋ยวเขาไปส่งเองนั่นเป็นเพราะว่าแดนนั้นพยายามจะเสนองานดีๆให้เธอเพิ่มเพื่อแลกกับการได้ฟาดฟันเธอสักครั้งในชีวิตแต่แต่ว่าเธอไม่ยอมซึ่งวันนี้เธอก็ไม่ยอมเช่นเคย และหลังจากที่กาดขึ้นมาชั้นบนก็ได้เห็นอิงกฤษนั้นลืมกระเป๋าไว้เขาก็เลยคิดจะเอาไปส่งเธอขณะเดียวกันพวกคอมี่ราตรีก็ได้เข้ามาทำร้ายแดนหลังจากที่รู้ว่าเธออยู่ที่นี่เธอจึงวิ่งหนีสุดชีวิตจนทำให้นักธุรกิจคนหนึ่งต้องเคราะห์ร้ายไปด้วยส่วนเธอนั้นก็โชคดีมากมายที่กาดลงมาพร้อมกับกระเป๋าพอดีพอดีเขาจึงยิงไล่พวกมันไปได้โดยที่อิงกฤษเข้าไปหลบซ่อนอยู่ใต้สะพานลิฟต์แต่ทว่าสเลเชอร์ที่อยู่ในรถอีกคันก็บอกให้ลูกน้องฆ่าเธอพวกมันจึงขับรถอัดก๊อปปี้การ์ดเข้ากับลิฟต์จังๆทำให้เขาต้องตายแต่ทว่าก็ยังหาอิงกฤษไม่เจอเธอได้หลบอยู่ใต้นั้นจนกว่าพวกมันจะไป นั่นจึงเป็นเหตุทำให้คอบราและก็กอนซาเลสได้มาสอบปากคำเธอตอนที่อยู่โรงพยาบาล ซึ่งเธอก็ไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง ทั้งๆที่ไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน กอนซาเลสก็เลยบอกให้เธอนึกดูดีๆ จนในที่สุดก็นึกได้ว่าในคืนที่ใต้ทางด่วนนั้น มีผู้ชายคนหนึ่งทำเธอตกใจ ดูจากสีหน้าแล้วก็แววตา คอบราเลยถามว่าถ้าหากเห็นอีกคุณจะจำได้ไหม เธอก็บอกไปว่าได้ แต่หารู้ไหมว่าตอนนี้สตอก็แอบฟังอยู่ และพอเวลาผ่านไป Cobra ก็ให้นักสเก็ตภาพที่เก่งมากๆมาสเก็ตตามที่เธอบอก ต้องบอกเลยว่าภาพนั้นออกมาเหมือนมาก เธอก็เลยยืนยัน หลังจากเสร็จงาน Cobra ก็กลับห้องเช่นเคย ซึ่งในวันนี้วัยรุ่นคนนั้นก็ขยับรถให้เขา Cobra ก็เลยชมว่านายเป็นพลเมืองดีมาก ส่วนที่โรงพยาบาลสเลเชอร์มันก็ได้เดินทางมาเองเพื่อจัดการกับอิงกฤษ มันจึงสังหารเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดไปคนหนึ่งเพื่อเอาชุดเข้ามาใส่ ต่อจากนั้นก็ใช้ลิฟต์กับพยาบาลคนนี้ ซึ่งพยาบาลคนนี้ก็พูดไม่เข้าหูมันสักเท่าไหร่ มันเลยคิดจะฆ่าเธอ แต่ทว่าเธอก็โชคดีมากมายที่ลิฟต์เปิดออกพอดีพอดี เธอก็เลยรอด และพอมันขึ้นมาชั้นบนที่อิงกฤษอยู่ พยาบาลสาวคนนี้ก็เหลือบไปเห็นมัน เธอก็งงว่ามาเช็ดถูอะไรดึกดื่นป่านนี้ ตำรวจสังกัดพวกพระเอกคนนี้ก็เลยอาสาจะไปบอกให้ แต่เธอก็บอกว่าเธอจะไปดูคนไข้แล้วเดี๋ยวบอกเอง ส่วนคอบบ้าหรือว่าพระเอกของเราก็ยังไม่รู้เรื่องอะไร ยังคงตั้งหน้าตั้งตาหาข้อมูลเกี่ยวกับสเลเชอร์ต่อไป แต่ในช่วงเวลาต่อมากอนซาเลสก็โทรมาจากที่ทำงาน คอบราก็งงว่านายไปทำอะไรที่นั่น ทำไมไม่เฝ้าเธอไว้ กอนซาเลสเลยบอกว่าก็บอกโทรบอกว่านายให้มาที่นี่ คอบราจึงให้รีบกลับไปโรงพยาบาลด่วน และหลังจากที่วางสาย แก๊งคอมมี่ราตรีก็ได้เข้ามาทำร้ายคอบราถึงที่ ซึ่งก็แน่นอนว่าเขาจัดการกับพวกมันทั้งสองได้อย่างสบาย จึงตามไปที่โรงพยาบาลทันที ส่วนพยาบาลที่จะไปตรวจคนไข้ก็ไม่เห็นสเลเชอร์แล้ว และพอเธอเข้ามาในห้องคนไข้ของเธอ คนไข้ของเธอก็นอนจมกองเลือดจากน้ำมือของมัน และหลังจากนั้นมันก็ได้จัดการเธอต่อ แล้วต่อมาก็มาที่ห้องของอิงกฤษ มันได้ลงมือทันทีโดยที่ไม่ดูเลยว่าเธออยู่บนเตียงหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าเธอโชคดีมากมายที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำ เธอตกใจมากจึงขังตัวเองไว้ในนั้นเพื่อรอคนมาช่วย แต่ทว่ามันก็ใช้มีดแทงทะลุประตูอย่างบ้าคลั่ง หวังจะเข้าไปให้ได้ อิงกฤษจึงใช้ประตูอีกบานจนในที่สุดก็หนีออกมาได้ และได้กดสัญญาณเตือนภัย จนทุกคนห้องข้างๆรีบออกมาดู สเลเชอร์ที่ทำอะไรไม่ได้ก็เลยหนีไป ซึ่งหลังจากนั้นคอบราก็มาถึงพอดีพอดี เธอจึงสวมกอดเขาด้วยความตกใจ คอบราจึงจะให้เธอไปอยู่ที่เซฟเผานอกเมืองเพื่อความปลอดภัยของเธอเอง ซึ่งเธอก็ยินดี ต่อมาสตอก็ถูกส่งเข้ามาช่วยคดีนี้ ต้องบอกเลยว่าเข้าทางพวกมันมาก นางจึงนั่งรถไปคันเดียวกับกอนซาเลส ส่วนคอบรานั้นก็ได้เฝ้าอิงกฤษอย่างใกล้ชิด ซึ่งหลังจากที่ออกมาได้ไม่นาน คอมมี่ราตรีกลุ่มหนึ่งก็ได้ชนรถของกอนซาเลสจนพัง เพื่อจะได้แยกพวกเขาออกจากกัน และพอแยกออกจากกันแล้ว พวกมันก็ได้กระหน่ำยิงคอบรา จากนั้นการไล่ล่าสุดเมามันก็ได้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคอบร้ายิงรถคันหนึ่งพวกมันระเบิดบ้าง สเลชเชอร์ยิงรถบรรทุกน้ำมันสองคันระเบิดบ้างหลีกมากมายหลายต่อหลายเหตุการณ์ แต่สุดท้ายแล้วคอบร้าก็ช่วยเธอรอดมาได้อย่างปลอดภัย แม้จะทุลักทุเลก็ตาม พวกผู้กองแล้วก็สารวัตรจึงบ่นให้เขาที่คิดบ้าบอสิ้นดี พาเธอหนีออกไปนอกเมืองได้ยังไง อยู่ที่นี่สิปลอดภัยที่สุดแล้ว ครอบบ้าก็เลยเถียงว่าคนร้ายไม่ได้มีคนเดียวมันมีเป็นกองทัพฆาตกรเลย ผมพยายามบอกตั้งแต่แรกแต่ไม่มีใครเชื่อสักคน มอนตี้ก็เลยสรรหาคำมาโจมตีเขาเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ซึ่งมันก็ไม่เข้าหูมากวันนี้ คอบราจึงคิดจะอาจมันทำให้ทุกคนนั้นก็เลยต้องเข้ามาห้าม และในที่สุดแล้วก็ต้องยอมความคิดเห็นของครอบบ้าอยู่ดี จึงยอมให้พาเธอออกไปนอกเมือง เพราะอย่างน้อยพวกฆาตกรมันก็ได้ออกไปนอกเมืองไม่มาสร้างความวุ่นวายที่นี่ แน่นอนว่ากอนซาเลสและสตอก็ยังตามมาเช่นเคย ทั้งสี่คนเดินทางมาไกลมากๆ อิงกฤษจึงถามคอบร้าว่าทำไมตำรวจไม่จับพวกโรคจิตมากมายมาเข้าคุกให้หมด คอบร้าเลยบอกให้เธอไปบอกซานเอง เพราะพอตำรวจจับได้ทีไรพวกนั้นก็ปล่อย นั่นก็ทำให้เธอได้รู้ความเป็นจริงของโลกใบนี้ ด้านแก๊งคอมมี่ราตรี ณ ตอนนี้ก็รวมกลุ่มกันกลุ่มใหญ่เพื่อตามพวกเขาไป โดยมีสตรอโทรรายงานไประยะระยะว่าอยู่ที่ไหน กลับมาที่พวกพระเอกอีกครั้ง พวกเขาได้แวะทานอาหาร เห็นได้ชัดเลยว่าอิงกฤษเริ่มมีใจให้เขาแล้ว เธออยากรู้เรื่องความสัมพันธ์เขากับผู้หญิงคนอื่นว่ามีบ้างไหม ก็เลยบอกว่ามีมีเลิกเลิกไม่มีอะไรถาวร มีผู้หญิงไม่กี่คนที่ทนวิถีชีวิตแบบผมได้ เธอเลยถามว่าแล้วถ้าหากเจอสักคนขึ้นมาล่ะ เขาเลยตอบว่าเธอคนนั้นก็คงไม่เต็มบาทแน่ๆ อิงกฤษก็เลยหัวเราะชอบใจ และในขณะนั้นครอป้าก็ได้เหลือบไปเห็นสตอใช้โทรศัพท์อย่างมีพิรุธ ซึ่งนางที่เห็นเขาก็ได้ทำท่าทีเหมือนมีพิรุธออกมาอย่างชัดเจน และมันก็ยังเพิ่มความน่าสงสัยเข้าไปอีก เมื่อครอป้าเห็นนางนั้นมาโทรอีกครั้งในกลางดึก จึงถามว่าทำไมไม่ใช้โทรศัพท์ในห้อง นางเลยแก้ตัวไปว่ามันเสีย ก่อนที่จะชมเขาว่าทำงานได้เยี่ยมมากเพื่อกลบเกลื่อนเรื่องนี้ หากแต่ว่าครอบบ้านั้นก็สงสัยตามสัญชาตญาณ เขาจึงเตรียมอาวุธหนักไว้หลายต่อหลายอย่าง ส่วนอิงกฤษนั้นที่นอนไม่หลับก็เลยชวนเขามาอยู่ใกล้ๆ จากนั้นก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยคุยกันจนถูกคอ จนในที่สุดก็ฟาดฟันกัน หลังจากเสร็จภารกิจเขาก็ได้นั่งเฝ้าเธอ ลางสังหรณ์มันบอกว่าภัยอันตรายมันใกล้เข้ามาแล้ว ซึ่งมันก็ใกล้เข้ามาจริงๆ พวกเขามีราตรีขี่มอเตอร์ไซค์มากันเป็นแก๊งเลย แต่ทว่าก็ยังมาไม่ถึงระยะทางมันไกลเกินไป ทำให้ในตอนเช้านี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น คอบราบอกให้กอนซาเลสไปดูสตอทีป่านนี้ยังไม่ออกมาอีก กอนซาเลสที่เข้าไปดูก็บอกว่าไม่เห็นหายไปแล้ว ก่อนที่พวกเขาจะเหลือไปเห็นนางพูดคุยกับชายลึกลับ กอนซาเลสเลยบอกว่าไม่ชอบขี้หน้านางนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ซึ่งครอบรานั้นก็คิดเช่นเดียวกัน พวกเขาจึงกลับเข้าไปในห้องเพื่อเตรียมตัวสู้รบ ต่อจากนั้นก็เปิดฉากยิงกันจนสนั่นหวั่นไหวขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาแบบบ้าๆก็มีให้เห็นแต่สุดท้ายแล้วพระเอกนางเอกก็ออกมาได้ก่อนที่พวกมันจะเผาห้องแต่ทว่ากอนซาเลสนั้นเขาพลาดโดนยิงจนได้ซึ่งครอบบ้าก็เกือบโดน sniper สองเหมือนกันแต่ก็ได้อิงกฤษนั้นขับรถหนีออกมาได้ก่อนเขาก็เลยปลอดภัยจากนั้นก็ได้รัวปืนใส่พวกมันไม่ยั้งโดยที่พวกมันทั้งหลายยิงไม่โดนเขาเลยแม้แต่นัดเดียวแต่มันก็มีเยอะเกินไปพวกมันจึงไล่พวกเขาไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็ได้เข้ามายังไร่ส้มแห่งหนึ่งคอบราเลยบอกให้เธอเข้าไปซ่อนที่โรงหล่อเหล็กเดี๋ยวเขาจะจัดการพวกมันอยู่ที่นี่ก่อน เมื่ออิงกฤษเข้ามาในโรงหล่อก็มาขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่คนนี้แต่วินาทีนั้นนางสตอที่ตามมาก็ได้ยิงเจ้าหน้าที่ตายอิงกฤษจึงรีบหนีไปอีกทางหลังจากที่ครอบบ้ายิงพวกมันข้างนอกเสร็จเขาก็เข้ามาเล่นข้างในบ้างเขาได้แอบเอาระเบิดวางไว้ที่มุมมืดก่อนที่จะยิงตอนพวกมันเข้ามาและก็ใช้อีกหลายวิธีทั้งใช้เลเซอร์หลอกล่อมันบ้างเผามันทั้งเป็นบ้างจนสุดท้ายก็ได้ยิงนางสตอก่อนที่มันจะยิงอิงกฤษแต่ทว่าสเลเชอร์ก็ตามเธอมาติดๆแล้วคอบราจึงยิงไล่มันเพื่อให้เธอหนีไปอีกทางจนในที่สุดทั้งสองก็ได้ปะทะกันโดยที่คอบบ้านั้นเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดแต่มันก็กล้าพูดออกมาว่าเขาไม่กล้ายิงมันแน่เพราะว่าฆ่าคนมันผิดกฎหมายแกต้องจับตัวฉันไปขนาดฉันยังมีสิทธิ์เลยจริงไหมฉันแค่อ้างว่าเสียสติก็รอดแล้วจริงไหมศาลมีอารยธรรมใช่ไหมล่ะครอบบ้าเลยบอกว่าแต่ฉันไม่มีและคิดที่จะเหนี่ยวไกแต่วินาทีนั้นสตอที่ยังไม่ตายก็เอาโซ่มาล็อกคอครอบบ้าไว้ทำให้นางต้องตายเพราะโดนลูกหลงจากลูกพี่ของตัวเองทั้งสองได้สู้กันอย่างเมามันโดยสเลเชอร์นั้นใช้มีดส่วนคอบร้าใช้โซ่ซึ่งตอนแรกก็ดูเหมือนว่าคอบร้าจะพลาดแต่ด้วยบทที่เขียนมาอย่างนี้เขาก็เลยยกมันขึ้นไปเกี่ยวกับตะขอยังกับปลาติดเบ็ดก่อนที่ตะขอจะลากมันเข้าไปในเตาหลอมตายแบบโรคจิตอย่างสมใจ ต่อจากนั้นก็ได้ช่วยอิงกฤษออกมาได้อย่างปลอดภัยซึ่งกอนซาเลสนั้นเขาก็ยังไม่ตายเขาแค่บาดเจ็บเท่านั้นผู้กองเลยชมครอบบ้าที่ทำงานได้สุดยอดหากอยากย้ายไปทำงานเบาๆก็ขอให้บอกต้องการอะไรก็ให้บอกเขาก็เลยขอค่าชดเชยรถของเขาแต่ทว่าผู้กองก็บอกว่าไม่มีงบให้ทำให้เขาถึงกับเซ็งเลยทีเดียวซึ่งมันก็เพิ่มความหัวร้อนเข้าไปอีกที่มอนตี้หาว่าเขาใช้ชีวิตค่อนข้างรุนแรงเกินไปนี่ถ้าหากเป็นฉันคงมองหาวิธีที่ไม่รุนแรงแบบนี้แต่มันไม่ใช่นิสัยของนายไม่ถือสาคำพูดกันนะครอบบ้าก็เลยจับมือด้วยซึ่งบ่งบอกว่าไม่ถือสาแต่ทว่าเขาก็อัดหน้ามันไปหนึ่งทีว่างั้นไม่ถือสากันนะเพื่อนต่อจากนั้นก็ใช้รถของพวกมันและได้พาอิงกฤษขี่หนีออกมาแล้วทั้งสองก็ตัดสินใจคบกันและถ้าหากจะคิดในความเป็นจริงแล้วโลกของเรามีฆาตกรหลายรูปแบบเยอะแยะมากมายมีจับได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ที่ตำรวจจับได้ศาลก็ปล่อยตามที่หนังเรื่องนี้พยายามสื่อสารทำให้คนเหล่านั้นไม่เคยหมดไปจากโลกนี้สักทีและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดแปด เต็ม สิบ คะแนนถ้าผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์กด Subscribe กับ JT Movie ท้ายที่สุดนี้ สวัสดีครับ